สวัสดีค่ะ พบกันกับต่ายใน channel สุริชูก้านะคะ วันนี้ต่ายก็มีวิธีการทำกระทงนะคะ เป็นกระทงกลีบพับแบบนี้ที่จริงเคยลงไปแล้วล่ะ แต่ว่าเอามา rerun นะคะ เอามาทำซ้ำก็เป็นแบบนึงนะคะที่น่ารักน่ารักแล้วก็ทำง่ายค่ะ สวยด้วย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ใบตองนะคะ ก็ด้านกว้างเนี่ยใช้ 13 เซนติเมตร ด้านยาวใช้ 25 เซนติเมตรค่ะ เราก็พับใบตองนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับเป็นรอยเอาไว้นะคะ ดูกึ่งกลาง ตรงนี้นะคะกึ่งกลางปุ๊บใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ ดันสร้างรอย ดันลงไปลึกๆเลยค่ะ นิ้วชี้ด้านหลังเนี่ยแตะลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันมาค่ะ ดันไปข้างหน้า แล้วก็เว้นวรรคมาค่ะ เอานิ้วชี้เหมือนเดิม นิ้วโป้งช่วยประคองนะคะ ดันสร้างรอยขึ้นมาไปข้างหน้าแบบนี้ ก็ทำจนสุดใบเลยค่ะ โอเค แล้วก็เหน็บไว้เนาะ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนเดิมนะคะ นิ้วโป้งและนิ้วชี้ แล้วก็ดูวรรคให้สวยงาม แล้วก็เหน็บ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านนี้นะคะ ก็เหน็บใบด้านล่างเอาไว้ เราจะได้กลีบพัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะจนสุดใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้มันจะมีแบบความโค้งแบบนี้นะคะ เราจะเอาไปติดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มาติดนะคะ มันจะมีแบบโค้งมาทางนี้นะ แล้วก็ติดไปค่ะ แล้วก็ทำติดให้รอบเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ติดให้ทั่วติดให้รอบเลย